สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องวิบากกรรม ทำไมบางทีเราใช้ชีวิตไปแต่ละวันแต่ละวัน ดูเหมือนเราจะไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่า เรื่องราวในวันนี้จะพบเจออะไรบ้าง หรือจะมีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตของเราบ้าง เรามีความรู้สึกกังวลอยู่ลึกๆว่าวิบากอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา รู้ไหมว่าชีวิตของคนเราทุกๆคนเนี่ยมีวิบากที่ไล่หลังอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นการใช้ชีวิตของเราจึงประมาทไม่ได้เลยในกรรมกิริยาของเรา วิบากจะได้เห็นความสำเร็จของเราได้เห็นความชื่นชมและมีความสุขของเรา และวิบากที่ร้ายก็จะเข้ามาแวะเวียนเป็นครั้งคราวเสมอ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราไม่ควรที่จะติดทั้งความสุขและความทุกข์ก็เพราะเหตุนี้ ชีวิตที่เป็นนักปฏิบัติธรรมจะต้องอยู่เหนือความสุขและความทุกข์และเข้าใจชีวิตว่าสุขและทุกข์ไม่เที่ยง จนกว่าเราจะหลุดพ้นไปจากทั้งความสุขและความทุกข์ เราก็จะอยู่ได้อย่างดีกับชีวิต แต่ถ้าเราเป็นคนปกติธรรมดาสามัญทั่วไป ชีวิตของคนเราปกติเนี่ยก็จะมีวิบากที่ตามไล่หลังอยู่ตลอดเวลา วิธีที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยในการดำรงชีวิตก็คือทำความดีเพิ่มอยู่เสมอ ความดีที่เป็นไปเพื่อการลดกิเลส นั่นคือบารมี อะไรที่ทำให้เราได้อดทนข่มฝืนเพื่อความดี อดทนข่มฝืนเพื่อความสงบ อดทนข่มฝืนเพื่อความเมตตา อดทนข่มฝืนเพื่อความสมเหมาะสมควร อดทนข่มฝืนเพื่อความรอมชอมที่ถูกต้อง อดทนข่มฝืนเพื่อผลประโยชน์อันดีของส่วนรวม ที่เราอดทนไม่มากเกินไปนัก อะไรก็ตามเหล่านี้ที่เป็นไปเพื่อการลดกิเลสทำให้เราได้เกิดเป็นบารมี ที่จะเป็นตัวที่สะสมเข้าไปในห้วงชีวิตของเรา และเมื่อวิบากมาถึง วิบากร้ายมาถึงวิบากดีเหล่านี้บารมีความดีเหล่านี้ที่เราทำก็จะมาเสริมหนุนสนับสนุนเราให้วิบากร้ายจืดลงลดลงไปได้อย่างอัศจรรย์ ที่มีคำกล่าวว่าปาฏิหาริย์แห่งบุญมีจริง ขอให้เราเนี่ยอย่าหยุดในความดีไม่ว่าจะเป็นการสละทาน คือทานศีลภาวนาทำทานสละทรัพย์ ช่วยคนจนช่วยศาสนา ศีลก็คือรักษาศีล ภาวนานี่แหละคือการพัฒนา ภาวนาคือพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น อะไรที่เราต้องอดทนข่มฝืน และเราพัฒนาจิตเราให้อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น และสามารถสละได้ยอมได้ ที่เป็นความดีนะ นั่นแหละ คือความดีที่ดีที่สุด คือความดีที่เป็นไปเพื่อการลดกิเลส แล้วเราทำให้มากๆมากๆ เมื่อวิบากร้ายมาถึง ความดีบารมีเหล่านี้นี่แหละ จะมาเสริมหนุนเราในวันที่เราลำบาก อันนี้เรื่องจริง เพราะเกิดกับชีวิตของนักปฏิบัติธรรมจะเข้าใจและรู้ดีในเรื่องปาฏิหาริย์แห่งบุญ แต่ไม่ต้องทำอะไรเพื่อหวังผลหรอก แต่เพียงแต่เรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี ก็ขอให้เราทำบ่อยๆ อะไรที่เราต้องอดทนกับคนอะไรก็ตาม ขอให้เรารู้เลยว่านั่นน่ะ ถ้าเราได้เป็นผู้ยอมหยุดเย็น เราก็เป็นผู้มากบารมี แต่เราก็ต้องมีศิลปะกับใจคนและมีศิลปะกับตัวเราเองด้วยนะคะ รู้จักที่จะอยู่ให้เป็น และกะประมาณพอดีให้สมกับความรู้สึกของเรากับเรื่องราวต่างๆ ฉะนั้นอย่าหยุดในกุศลกรรมความดีอันประกอบด้วยทานเสียสละ ศีลรักษาศีลและภาวนาคือพัฒนาใจเรา และเราจงทำกำแพงบุญกำแพงบารมีของเราเนี่ยให้สูงสูงสูงท่วม จนวิบากจะข้ามแทบไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็ฝากความรู้เรื่องแง่มุมของชีวิตที่ได้ปฏิบัติมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนค่ะ